ตามแผนงานที่วางเอาไว้ ฉันจัดส่งเองกับอาลีบาบาในอาทิตย์แรก และโน้มน้าวอีกห้าร้านค้าให้มาร่วมกับเรา ร้านค้าขายของชำสองร้าน ร้านอาวุธหนึ่งร้าน ร้านหนังสือหนึ่งร้าน และร้านเสื้อผ้าอีกหนึ่งร้าน ฉันสัญญาว่าจะส่งของให้ลูกค้าที่เมืองเฝินกูภายในสองวัน ฉันเลยซื้อชุดให้เธอใหม่ซะหน่อย เป็นชุดที่จะได้ดึงดูดพนักงานเข้ามาสมัครเยอะๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้บริษัทบริการจัดส่งของด่วนกำลังรับพนักงานใหม่นะคะ โอ้ย เจ็บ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  ด้วยความซุ่มซ่ามของเธอ เลยทำให้ผู้คนสนใจเธอเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้มีคนเข้ามาสมัครเยอะ เอ๊ สวัสดีครับ ผมจบจากโรงเรียนเวทมนต์ ผมอยากลองสมัครทำงานนี้ดู นายจบจากโรงเรียนเวทมนต์งั้นเหรอ พวกเรายินดีต้อนรับ ผมใช้เวทไฟเก่งมาก ทำลายห้องนี้ได้ในพริบตาเลย ฉะนั้นค่าจ้างของผมควรจะได้สองร้อยทองต่อวัน อย่างแรกเลย เวทมนต์ไม่เกี่ยวข้องกับงานนี้เลย ข้อสอง ค่าจ้างนายมันสูงเกินไป คุณไม่แม้แต่จะต่อรองกับอัจฉริยะอย่างฉัน อย่ามาเสียใจทีหลังกันแล้วกัน ฉันไม่สน ไปได้แล้ว คนต่อไป บอส ฉันคิดว่าลูกชายของฉันเหมาะกับงานนี้มากเลย คุณคิดว่ายังไงบ้างคะ ผมคิดว่าควรจะให้เจ้าตัวมาสมัครเองนะครับ ผมอยากได้งานทำ แต่ผมไม่มีทักษะอะไรพิเศษเลย ผมเคยทำงานเป็นแต่กรรมกร ไม่เป็นไร นายทดลองงานก่อนก็แล้วกัน สวัสดีน้องชาย จะไปผจญภัยใช่ไหม มาให้ฉันสร้างอาวุธให้สิ เออ ผมไม่ได้จะไปผจญภัย เดี๋ยวคุยกันทีหลังนะครับ ทุกอย่างในชีวิตฉัน มันจบแล้ว <laughs> ไม่มีใครต้องการคนขี้แพ้แบบฉันอีกแล้ว ฉันไปแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อน นายทำงานเอกสารและบัญชีได้ใช่ไหม ฉันทำได้หมดละ ได้ ฉันจะให้โอกาสนายได้สร้างชีวิตใหม่อย่างที่นายต้องการ ผมทำได้ทุกอย่างที่คุณสั่ง อะไรผมก็ทำหมดละ ยินดีด้วย ฉันจ้างนาย มาสร้างชีวิตใหม่ของนายกัน ขอบคุณครับบอส ชนแก้ว วันนี้มาฉลองให้กับพนักงานใหม่ของเรากัน แม้ว่าธุรกิจของเรายังเล็กอยู่ ถ้าเราทำงานร่วมกันได้ดี จะทำให้ธุรกิจของเราสำเร็จแน่นอน ตอนนี้ฉันขอประกาศว่า บริษัทจัดส่งเฟินกูได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว ชนแก้ว ไว้กลับมาอีกนะคะ เอ๋ นั่นมัน คนส่งของน่ะ ฉันเห็นพวกเขาเริ่มเมื่อเดือนก่อนนะ ฉันได้ยินมาว่าเราสามารถสั่งซื้อของแล้วเขาจะมาจัดส่งให้ แบบนี้เราก็สามารถให้เขาไปซื้อบรีเจลลี่โพชั่นได้สินะ เรื่องนี้ฉันรู้สึกคุ้นๆแปลกๆ ช่างมันเถอะ กลับไปทำงานกันดีกว่า โอเค สวัสดีครับ เสื้อที่สั่งไว้มาส่งแล้วครับ โอ้ แค่สองวันก็มาถึงแล้ว ส่งเร็วมากเลย ขอบคุณครับ บริการเราส่งรวดเร็วเสมอครับ พ่อหนุ่มมาทำอะไรที่นี่เหรอ เสื้อแบบนี้ดูแปลกตาจังเลย ผมมาส่งของ ผมทำงานกับขนส่งเฟิงกูครับ ส่วนเสื้อแปลกๆนี่เป็นชุดทำงานของเราครับ ขนส่งของ ไหนเป็นพนักงานส่งของเหรอ ใช่แล้วครับ เพียงแค่คุณบอกร้านที่เราต้องการสั่ง จากนั้นจ่ายค่ามัดจำนิดหน่อย เราก็จะมาส่งของให้ถึงที่บ้านเลยครับ ถ้าฉันจะสั่งของทุกอาทิตย์ล่ะ ได้หมดเลยครับ ให้จัดส่งเป็นระยะยาวทุกอาทิตย์ก็ได้ครับ ดูสะดวกดีนะ พรุ่งนี้ฉันไปสั่งบ้างดีกว่า ขอบคุณที่ได้ใช้บริการของเรานะครับ ผมมีของที่จะต้องส่งอีกมาก ขอตัวก่อนนะครับ หลังจากดำเนินงานไปอย่างราบรื่น ขนส่งเฟิงกูก็ขยายจนมีพนักงานจนถึงสิบคน และตั้งบริษัทอยู่ในตอกเล็กๆ ชื่อเสียงบริษัทเราเพิ่มขึ้นทุกวัน การส่งของก็เพิ่มขึ้น เราไม่เพิ่มนกกระจอกเทศหน่อยหรอ ตราบใดที่ฉันได้ทำงาน ฉันก็มีความสุข ฉันยังไงก็ได้ บอส ไงทุกคน บอส เสื้อของบอสแตกต่างกับพนักงานเราทุกคนเลย ใช่แล้ว มันแตกต่างกับเครื่องแบบเรามาก เขาเรียกว่าชุดสูท ฉันออกแบบเองและให้ที่ร้านทำให้น่ะ เสื้อแบบนี้ไว้ออกงานที่เป็นทางการเท่านั้น นอกจากนี้มันยังทำให้ฉันดูน่าเชื่อถือขึ้นอีกด้วย ฉันออกแบบเสื้อพวกนายให้ดูโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ เพราะว่าให้ลูกค้าจดจำบริษัทของเรา เพราะฉะนั้นเสื้อของพวกนายจะทำให้คนรู้จักเรา และเป็นส่วนหนึ่งของภาพลักษณ์บริษัทเราด้วย บอสพูดถูกแล้วครับ บอสสุดยอดมากเลยอะแฮม วันนี้ฉันจะประกาศกลยุทธ์ของธุรกิจของเรากัน อืม กลยุทธ์คืออะไรหรอ มีกลยุทธ์เพิ่มหาเงินเพิ่มขึ้นไง ต่อไปนี้เราจะไม่ส่งแต่เสื้อผ้าแล้ว เราจะส่งอาหารด้วย เราเรียกว่า อิ่มแปร่ เป็นธุรกิจขนส่งอีกแผนก เรามาเริ่มกันเลย มามาวันนี้เดี๋ยวฉันเลี้ยง ขอบคุณบอส ขอบคุณสำหรับการทำงานวันนี้นะ ไปทานอาหารกัน บอสคะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณน่ะ หืม มีอะไรเหรอ บอส บอสตัดสินใจหรือยังว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าแผนกอิ่มแปร่ เออ จริงสิ เกือบลืมไปเลยนะ ให้ฉันเป็นได้ไหมบอส ให้เธอน่ะเหรอ เธอน่ะกินเยอะ ฉันกลัวว่าเธอจะกินของลูกค้าไปน่ะสิ ฉันไม่ทำหรอกค่ะ ฉัน ฉันคิดว่าเธอน่ารักดี เธอน่าจะรับผิดชอบงานการตลาดน่ะดีแล้ว ถ้าบอสว่าอย่างนั้น ฉันก็ทำต่อก็ได้ค่ะ ฉันคิดว่ามีคนหนึ่งที่เหมาะสมกับงานนี้แล้ว ชนแก้ว หึ บอส นายคิดว่าแผนกอิ่มแป้นี้เป็นยังไงบ้าง ผมคิดว่าขนส่งอิ่มแป้ถ้าเราส่งให้เร็วเหมือนเดิม มันเป็นอาหารต้องส่งตอนร้อนๆ ต้องมีคนใช้บริการเพิ่มแน่นอนครับ ใช่เลย ที่ฉันอยากได้ยินแหละ นายก็ขนส่งได้รวดเร็ว ด้วยนายจึงเหมาะกับแผนกนี้ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าฉันเลือกนายเป็นหัวหน้าแผนกอิ่มแปร่ บอสครับ ให้ผมเป็นหัวหน้าคนใหม่เหรอครับ ใช่แล้ว ผม ผม ผมไม่มีอะไรดีเลย บอสยังสนับสนุนผมขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรน่ะ ผมมีสิ่งเดียวที่ให้บอสได้ คือผมจะซื่อสัตย์กับบอสตลอดไป โอเค เอาละลุกขึ้นก่อนเถอะ ฉันเชื่อว่านายทำหน้าที่นี้ได้ดี วางใจได้เลย ผมจะไม่ทำให้บอสผิดหวัง พวกเราทุกคนตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป เราจะทำให้ขนส่งเฟินกูเป็นอันดับหนึ่งด้านการขนส่งในเมืองนี้กัน ได้เลยครับ วันต่อมา ลูกค้าท่านใดต้องการใช้บริการอิ่มแป้ให้มาทางนี้นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหม ใช่แล้วครับ วางเงินมัดจำก็เสร็จแล้วครับ เราเริ่มส่งของอาทิตย์หน้าตามคำสั่งซื้อของคุณนะครับ ลูกค้าคนต่อไปเชิญค่ะ หลังจากอิ่มแป้ได้จัดตั้งขึ้น ลูกค้าที่เคยใช้บริการเราก่อนหน้านี้ ก็มาใช้ขนส่งอาหารนี้ด้วย ตั้งแต่แรกก็มีร้านกาแฟข้างร้านเรายินดีเป็นพันธมิตรกับเรา พอลูกค้าบอกกันปากต่อปาก ก็มีร้านอาหารมาร่วมเป็นพันธมิตรกับเรามากขึ้น หลังจากนั้นก็มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองนี้ อย่างน้อยๆ ขอให้ดำเนินงานราบรื่นต่อไปเรื่อยๆด้วยเถอะนะ ถึงฤดูใบไม้ผลิแล้ว ห้าเดือนแล้วสินะ ที่ฉันได้ก่อตั้งธุรกิจนี้ เป็นห้าเดือนที่พนักงานทุกคนทำงานอย่างหนักให้บริษัทเติบโตขึ้น ชื่อเสียงของบริษัทก็เติบโตขึ้น และเราก็มีพันธมิตรมากขึ้นเช่นกัน และแน่นอนเราก็ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นด้วย ตอนนี้เราก็มีพนักงานเพิ่มกว่าร้อยคนแล้ว และได้จัดตั้งแผนกต่างๆ เช่น การตลาด โลจิสติกส์ ทรัพยากรมนุษย์ และอื่นๆ ก็เป็นเรื่องปกติที่บริษัทขนาดใหญ่จะจัดตั้งอยู่แล้ว ทุกๆเดือนบริษัทเราทำเงินได้มากกว่า สามหมื่น เหรียญทอง มีคนตั้งฉายาฉันว่าพ่อค้าอัจฉริยะ ด้วยชื่อเสียงแบบนี้กำลังทำให้ฉันเจอต้นตอปัญหาต่อมา บอสคะ มีแขกจากสมาคมพ่อค้ามาหาค่ะ ให้พวกเขาเข้ามา คนนี้น่ะเหรอ พ่อค้าอัจฉริยะที่คนเขาพูดถึงเฟินกู ชื่อเสียงของคุณดังมาก คุณคงเป็นผู้เก็บภาษี คุณล็อกใช่ไหมครับ ขอโทษที่ให้รอนาน เชิญนั่งครับ ผมไม่คิดว่าคุณจะมาหาเป็นการส่วนตัว คุณรู้ใช่ไหมว่าฉันมาที่นี่เพราะอะไร ผมคิดว่าคุณคงมายกเลิกภาษีใช่ไหมครับ ธุรกิจมีรายได้มากกว่า หนึ่งพัน เหรียญต่อเดือน ต้องมาสมัครเป็นสมาชิกสมาคมและเสียค่าธรรมเนียมสมาชิกเป็นเงินก้อนใช่ไหมครับ ถูกต้อง ฉันขอถามหน่อยได้ไหมว่ารายได้ต่อเดือนของนายเท่าไหร่ เมื่อเดือนที่แล้วเราทำเงินได้ หนึ่งหมื่น ทองไปนะครับ ผมว่าจะไปสมัครเข้ากับสมาคมแต่ไม่รู้ไปสมัครที่ไหน นั่นละที่ฉันมาหานายเป็นการส่วนตัวน่ะ ฉันมาตรวจสอบเพื่อให้เข้าร่วมสมาคมการค้าตามรายได้ของคุณ คุณต้องชำระค่าธรรมเนียมก่อนเข้าสมาคมนะ ผมเข้าใจ ผมได้เตรียมเงินไว้แล้ว คุณสามารถนำไปได้เลยนะ หืม โอ้ เข้าใจละ คุณหลิง เป็นความจริงใช่ไหมว่าคุณเป็นคนจนมาก่อน และพ่อของคุณเป็นคนขายชาติ เวน พวกเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไง ด้วยภูมิหลังแบบนี้ นายยังทำธุรกิจได้ขนาดนี้ คุณล็อก คุณก็พูดเกินไป ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก แต่ยังไงก็ตาม ฉันคงอยู่เฉยๆกับเรื่องนี้ไม่ได้ละนะ เพื่อปกป้องภาพลักษณ์ของบริษัทเฟินกู เราคงต้องเพิ่มค่าธรรมเนียมหน่อยละ ก็ได้